อีกเรื่องหนึ่งนะคะวันนี้คุณสุริยะค่ะประกาศไม่ยกเลิกโครงการแลนด์บริดจ์นะคะลุยศึกษาครบทุกมิติอย่างรอบด้านแล้วก็พร้อมที่จะผลักดันเพื่อเป็นประโยชน์ของชาติและประชาชนนะคะไปติดตามเรื่องนี้กันคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าตามที่มีสื่อค่ะนะคะเผยแพร่ข่าวว่าตนเองต้องการชะลอการดำเนินการโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามันชุมพรระนองหรือว่าแลนด์บริดจ์เนี่ยชี้แจงเลยว่าไม่ได้มีการยกเลิกนะคะขณะนี้อยู่ระหว่างศึกษาโครงการของสำนักงานนโยบายและแผนขนส่งและการจราจรหากศึกษาเสร็จจะเดินหน้าตามกระบวนการส่วนแนวทางการดำเนินงานของคมนาคมก็เป็นไปตามการมอบหมายนโยบายในหน่วยงานในสังกัดคมนาคมค่ะมอบหมายให้ดำเนินการโครงการต่างๆภายใต้นโยบายคมนาส่งผลกระทบกับประชาชนเนี่ยให้ลดน้อยที่สุดเพื่อยกระดับการเดินทางและส่งส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนค่ะ ส่วนการพัฒนาโครงการต่างๆของกระทรวงก็จะมีการจัดลำดับเป้าหมายการขับเคลื่อนตามความสำคัญยึดหลักผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนเป็นสำคัญโดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่ทุกโครงการต้องศึกษาและบูรณาการงานร่วมกันอย่างรอบคอบเพื่อให้เกิดแนวทางในการพัฒนาและขับเคลื่อนโครงการอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ